อาหารหวานคาว มากเลยนะคะ สามเลนนะคะสามช่องช่อง ฝั่งฝั่งขวาฝั่งกลางแล้วก็ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ ยืดยาวมากเลยนะคะ ซื้อเลยแม่อยากซื้อยังกับซื้อเลยแม่ บ่มีหมกม่วงสุกจักเลยบ่มีหมกม่วงสุก วันนี้ก็จะมา ซื้อมะม่วงนะคะ มะม่วงข้าวมะนาวเกลือนะคะกะว่าจะกินนะคะ ไปที่เนาะ ไปที่โลตัสมาแล้วก็ไม่มีนะคะไม่มี ดูนะคะน่ากินมากเลยนะคะ น่ากินนะคะข้าวกับปลาแต่ละที่แต่ละร้านนะคะยี่สิบสามสิบนะคะถูกมากนะคะ แล้วก็มีให้เลือกมากมายนะคะยาวเป็นกิโลเลยนะคะ แม่ค้าก็ทำอาหารมาขายนะคะ เราก็ฝากท้องกับแม่ค้าไว้นี่แหละนะคะ ไม่ต้องทำเองให้เหนื่อยเลยนะคะเพราะว่าทำเองก็ เสียเวลาแล้วก็ต้องลงทุนเยอะแยะนะคะซื้อเครื่องซื้อของล้างถ้วยล้างจานนะ ผลไม้รากไม้แตงโมก็ลูกละยี่สิบห้าบาทนะคะถุงละร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นเสื้อผ้าเป็นรองเท้าถุงเท้านะคะมีของกินของใช้นะคะ ที่ตลาดแห่งนี้นะคะตลาดเทศบาลนะ ธาตุพนมนะคะเดียนก็มาจากไหว้พระธาตุนะคะ ก็เลยมาซื้อกับข้าวนะคะมองเห็นพระธาตุอยู่รำไรนะคะมองเห็นอยู่นะคะ มองเห็นนะคะ ตลาดเทศบาลธาตุพนมนะคะ ว้าวนี่ มีขนมหวานก็มี